หนึ่ง
เราใช้น้ำในถังใช่ไหม
เปิดสวิตช์ก่อน
เปิดน้ำในถัง อ่า สูบน้ำจากถังเสร็จแล้วเอา main switch ตอนนี้เขาเปิดไปแล้ว เขาเปิดไปแล้วธรรมดาหนึ่งนี่สองนี่ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ที่จะ
คาบริโอ
เข้าไปดู วิดีโอ ว่า pressure ขึ้นแล้ว
อ่า pressure ขึ้น
ห้าบาร์ นี่เปิดปิด ถ้าจะแรง ผมอาจจะ แรงสักหนึ่ง ห้าบาทพอผมจะฉีด ส่งน้ำ ขึ้นปืนฉีด
ขึ้นปืนฉีด
ดูนะ
เปิดหรือยังครับผม
อ้า ลบก่อนลบก่อนลบก่อนลบ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อ่าฮ่าฮ่า
ใช่ไปป้องกันตัวเองไว้
อันนี้การโบจะเอาลงจะเอาลงต้องโบใช่ไหม จะเอาจะเอาบูมลงต้องต้องโบน้ำทิ้งใช่ไหม อ่า อ่าพี่กรณีเนี้ยเวลา เวลาที่เราไม่ได้ปิดน้ำแต่ว่าเราจะลงมาอีกชั้นหนึ่งเราต้องโบด้วยตลอดใช่ไหม
โบดีกว่าพี่
อ่าต้องโบไปด้วยแต่
ถ้าถ้ารถอะโบดีกว่า เราจะลดลดลงต่ำ
อ่าโอเค เมื่อมีการใช้น้ำ <coughs> ก่อนเก็บ ให้ระบายน้ำตัวนี้ ถ้าต้องการเร็วให้ระบายออกตัวรับน้ำ ตัวนี้สำหรับดูดน้ำเข้า ส่วนมากไม่ค่อยใช้ ต้องการเร็วให้ระบายออกตรงนี้ ท่อรับน้ำ
น้ำแรงดันสูงอย่าอย่าฉีดรถพี่อย่าฉีดรถ ใช้น้ำแรงดันสูงนะเราก็กดสวิตช์ของน้ำอ่าปั๊มแรงดันสูงแค่นั้นเอง
แค่นั้นใช่ไหม
ไฟติด อ่าทีนี้ดูเพื่อนด้วยว่าเขาไหวไหมแล้วก็เร่งเครื่องยนต์
อ่ะทีนี้ อันนี้นี่เขาเปิดดันไว้ไหม
จะเร่งขึ้นเร่งแรงดันนะ
อ๋อต้องสูบน้ำจาก
อ่าดีแล้ว
ยี่สิบบาร์
ทีนี้ถ้าจะเบาถ้าจะออกจากแรงดันสูงลดแรงดันลงก่อน ครับลดแรงดันลงก่อนแล้วค่อยปิดสวิตช์ อ่าแค่นั้นเองเร่งอยู่นะฮะ ถ้าเร่งอยู่อย่างนี้ไม่ควรเข้าแรงดันสูงครับลดรอบลงให้ต่ำก่อน ครับไม่เกินห้าบาร์นะ กดสวิตช์ปั๊มแรงดันสูง เปิดแรงดันสูงครับพี่
เปิดนะเปิดนะระวังมือ
อ่านะครับพอเปิดสังเกตไฟ ตรงนี้ติดเสียงแรงดันขึ้น เราต้องการสามสิบบาร์สี่สิบบาร์แล้วก็เร่งขึ้นไป
อ่า เหมือนเดิมทุกอย่างเพียงเพียงเพียงแต่เปลี่ยนเปลี่ยนจากปืนเป็นแรงดันสูง
อ่า ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการเบาก็ลดแรงดันลงก่อน ครับ แล้วก็ปิดวาล์วสูบน้ำ
จะเข้าแรงดันต้องแรงดันต้องไม่เกินห้าบาร์
ตอนเข้า
ตอนเข้าตอนเข้า
อ่าตอนออกก็เหมือนกันลดแรงดันลงก่อน
อ่าทุกอย่างเหมือนเดิมยกเว้นใช้การใช้ขึ้นปืนกับไอแรงดันสูง ดูระดับไฟขึ้น
แรงดันสูงต่อขึ้นจากปั๊มก็คือไอ้ตัวนี้ต้องไม่เกินห้าบาร์
ใช่ครับมัน
ใช้ในถ้าดูระดับน้ำเรามี ครับวาล์วทุกตัวปิดหมด นะฮะทีนี้เวลาเรา พอนั้นแล้วเนี่ยให้เรากดสูบน้ำจากถังนะครับ สูบน้ำจากถังแล้วเข้าวิดีโอ
สอง พับริโอสาม
ตอนนี้เราไม่ได้ฉีดน้ำสมมติว่าเรา standby รอให้เราทำการวนน้ำไว้นะครับโดยการส่งน้ำเข้าถังวนไว้ถ้าเราไม่วนเนี่ยมันจะอั้น นะเราก็วนไว้อย่างนี้เร่งเครื่องขึ้นไปหน่อย แรงดันต้องไม่ต่ำกว่าสองบาร์ ครับสามบาร์ก็ได้นะเราวนไว้ เมื่อไหร่ที่เราต้องการจะฉีดน้ำครับเราก็แค่เปิดวาล์วส่งน้ำขึ้นปืนฉีด ครับ
อ่านี่พร้อมที่จะฉีดแล้ว
แล้วเราก็ปิดวาล์วส่งน้ำเข้าถัง เร่งเครื่องยนต์ ครับแล้วก็ฉีด ต้องการปิดน้ำวาล์วเครื่องยนต์ก่อน ครับเราค่อยปิดปืนฉีด ถ้าเราหยุดฉีดแล้วให้เราทำการวนน้ำเอาไว้ ครับแค่นี้เอง นะครับพอเลิกใช้งานลดแรงดันลงให้สุด ครับพอสุดแล้วกดวิดีโอ อะไรที่เปิดอยู่ปิดให้หมดนะครับ แค่นั้นเอง
อ่า
เราจะใช้น้ำในถัง เราก็เปิดสวิตช์สูบน้ำจากถังนะครับขั้นตอนที่สองคือเปิดสวิตช์สูบน้ำจากถัง สามเข้าวิดีโอ ครับเราเข้าวิดีโอมาแล้วสังเกตไฟนะครับทำงานแรงดันขึ้น ถ้าเรายังไม่ได้ฉีดน้ำให้เราทำการ
วน
วนน้ำไว้
ส่งน้ำเข้าถัง
อ่าครับเราวนน้ำไว้ทีนี้ถ้าได้รับคำสั่งให้ฉีดครับเราก็เปิดวาล์วปืนฉีด
เปิดฉีดปิดน้ำเข้าถัง
ปิดวาล์วส่งน้ำเข้าถังและเร่งเครื่องยนต์
เร่งเครื่องยนต์
ครับ เท่าไหร่ก็เร่งไปทีนี้ถ้าเราจะหยุดฉีดให้เราลดแรงดันลงก่อน
ลดแรงดันก่อน
ครับลดแรงดันลงก่อนแล้วก็ปิดวาล์วส่งน้ำขึ้นปืนฉีด ถ้าเราหยุดฉีดนานๆให้เราทำการ
วนน้ำ
วนน้ำไว้แค่นั้นเอง ทีนี้ถ้าเลิกปฏิบัติการก็ให้เราลดรอบลงให้สุด ครับให้สุดเลย
ปิดวิดีโอ
อะไรที่ที่เปิดอยู่ก็ปิดให้หมดนะครับกดวิดีโอ
ปิดวิดีโอก่อน
ปิดวาล์วสูบน้ำเข้าถังสูบน้ำจากถังแล้วก็สวิตช์หลัก นะแค่นี้เอง
เอาแต่ว่าเราต่อน้ำตรงข้างหลังนี้เราต้องต้องต้องใช้ไอ้ไอ้ตรงน้ำเข้าไอ้พื้น
ต่อจากไหนครับ
ไอ้ต่อ
ต่อหลังรถ
ต่อต่อหลัง
ต่อหลังรถไม่ต้องยุ่งกับตรงนี้เลย
อ๋อไม่ต้องใช่ไหม
เร่งจากคันนู้นเลยเร่งจากคันนู้นเลย
อ๋อ
อันนี้คือเราใช้น้ำในถัง
เร่งจากคันนู้นเลย
อ๋อ
อ๋อครับ
อ่า
เมนเมนเมนสวิตช์ก็ไม่ต้องใช้ใช่ไหม
ครับอ่าครับ
main switch ก็ไม่ต้องเปิดใช่ไหม
คือถ้าเราต่อจากด้านท้ายเนี่ยตรงนี้ไม่ต้องยุ่งเลย
อ๋อครับครับ
อ่าแต่ถ้าเราใช้น้ำในถังเท่าไหร่เราใช้ตัวนี้
เอาแสดงเมื่อกี้จำผิดคลิป
ถ้าต่อจากด้านหลังต้องเปิดวาล์วปืนฉีด
อ๋อพี่พี่ถ้าถ้าถ้างั้นก็ต้องเข้าสวิตช์หลักดิ
ก็คือ
ก็คือตัวเนี้ยเราไม่ได้ไม่ได้เข้าวิดีโอแต่เราจำเป็นต้องเปิดวาล์วปืนฉีด
เมนสวิตช์หลัก มันต้องเปิดน้ำขึ้นปืน
อ่า
ให้ส่งน้ำเข้าถังให้มันเวียนอยู่อาจจะเต็มไว้ตั้งไว้
ถ้าต่อจากด้านท้ายนะครับเปิดวาล์วปืนฉีดตัวเดียว
คือเรามาตั้งเวียนตั้ง
ตัวเดียวสวิตสวิตช์หลักไม่ต้อง
ไม่ต้องอ่าสวิตช์หลักมันต้องเปิดอยู่แล้ว
อ่านั่นแหละเออนั่นแหละโอเคโอเคเอาละ
ถ้าต่อจากด้านท้าย อ่า
ตามที่เข้าใจเมื่อกี้ละ
อ่าเปิดสวิตช์หลักเปิดส่งน้ำขึ้นปืนฉีด
อ่าอ่าตรงกันละ อ่าสองตัว
สองตัวแค่นั้นเอง
ครับการส่งน้ำขึ้นถัง รักษาเมนยังเปิดไว้อยู่ พี ดี โอ ปิด แล้วก็ใช้แต่ส่งน้ำขึ้นถังอย่างเดียว
บ่อส่งน้ำขึ้นปืน
โอเคถ้าส่งน้ำขึ้นปืน ส่งน้ำขึ้นปืน main switch หลักไม่ต้องปิด
เปิด
ไม่ต้องปิด
อันนี้เปิด
เปิด
นี่ปิด
ปิด อันนี้เปิดไว้อยู่แล้ว ตัวนี้ แดงเข้าน้ำเงินออกใช่ไหมอะไรนะ
นี่มาดูอันนี้นะครับ
เนี่ย
อย่างที่ผมเรียนให้ทราบตอนแรกว่าปั๊มตัวนี้เป็น combine pump ก็คือมีทั้ง normal pressure และ high pressure นะครับ normal มันจะจ่ายออกหมดทุกลายเลย จะเห็นลายสีเขียวเนี่ย hose line ก็ออกได้นะฮะออกได้หมดทุกลาย ส่วน high pressure นี่ลายแดงนี่จะออกเฉพาะที่ hose line อย่างเดียวนะฮะ high pressure จะออกลายนี้ลายเดียว นะครับที่อื่นไปไม่ได้ไปลายนี้ลายเดียว ทีนี้ในการใช้งานเนี่ย พอเราเข้า high pressure นะฮะกดปุ่มสวิตช์ใช้ high pressure ปั๊บไฟมันก็จะติดนะฮะรวมทั้ง normal ด้วย แต่ก็อย่าไปเชื่อถือมันนักใช้ไปนานๆ หลอดขาดบ้างหนูกัดสายบ้างนะฮะฟังเสียงฮะเสียงมัน
ฟังเสียงออกมันจะ
อ่าเสียงมันจะผิดปกติ
แรง
ถ้าเผื่อไอ้นี่มันไม่ติดใช่ไหม
ครับฟังเสียงเลย
เราฟังเสียงเสียงผิดปกติก็โอเคนะฮะตามนี้ นะ อันนี้คือระดับน้ำอันนี้คือระดับโฟมนะครับ ก็จะมีลายต่างๆนี่อันนี้ระบายโฟมจากถัง ทิ้งในกรณีที่ต้องการจะซ่อมถัง อันนี้ก็เปิดโฟมจากถังนะจะมี check valve ป้องกันน้ำไหลย้อนนะฮะ ก็จะมี check valve อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็สูบโฟม วาล์วแบบนี้สัญลักษณ์แบบนี้ก็คือวาล์วไฟฟ้านะฮะเป็น electro-pneumatic ใช้ลมไปบังคับไฟฟ้า แต่ถ้า ไม่ไม่ไม่มีแบบนี้ อันนี้ไม่มีนะฮะไฟฟ้าหมดนะ ไฟฟ้าหมดนะครับ ครับก็เวลาใช้โฟมก็เราก็จะเปิดวาล์วตัวนี้ อันนี้ทางสูบโฟมก็คือทางนี้
อ่า
ทางนี้เมื่อกี้นี้ฮะตามลายนี้ฮะ
ขออีกทีครับอีกทีครับ ขออีกทีครับเมื่อกี้เข้ามาไม่ถึงครับ
ทางสูบโฟม ทางนี้ฮะทางนี้
อ๋อ
ตัวนี้ก็คือทางสูบโฟมตัวนี้ นะครับ โฟมจากถังไหลมาตรงนี้ นะฮะมาเข้าตัวนี้เวนจูรี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้ามานะโดนน้ำเราจะเปิดน้ำด้วยเวลาใช้โฟมเนี่ยเราจะต้องเปิดน้ำเพื่อให้น้ำไปดึงโฟมน้ำมาผ่านคอขวดตรงนี้ก็จะสร้างแรงดูดก็จะดูดโฟมไปตอนนี้โฟมผสมกับน้ำแล้วออกมาเป็นสีนี้แล้วก็จะเข้าปั๊มแล้วจ่ายออกไปนะส่วนหนึ่งก็จะวนอยู่อย่างนี้จึงเรียกระบบนี้ว่าระบบ around the pump นะฮะ อ่านะเพราะฉะนั้นเวลาใช้โฟมหนึ่งเปิดเอาโฟมออกจากถังมาสองเปิดน้ำผสมโฟมสามก็ตั้งอัตราผสมนะเราจะเอากี่เปอร์เซ็นต์นะตั้งตัวนี้จากตัวนี้ นะตั้งตัวนี้
อืมตอนนี้ตั้งเปอร์เซ็นต์โฟม
อ่า ชุดส่งน้ำเข้าผสมโฟมก็คือตัวนี้สูบโฟมจากถังตัวนี้เพราะฉะนั้นเวลาใช้งานใช้โฟม เปิดคู่นี้แล้วก็ตัวนี้เราจะเอากี่เปอร์เซ็นต์ก็ตั้งตัวนี้แค่นั้น
ตั้ง เปิดคู่แล้วตั้งตั้งเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ ทีนี้ใน ในขณะใช้โฟมเนี่ย ห้าม เปิดระบบน้ำหล่อเย็นแล้วก็ส่งน้ำเข้าถังห้าม นะมันจะมีวาล์วส่งน้ำเข้าถัง
อ่า
รวมทั้ง วาล์วล้างโฟมวาล์วล้างโฟมวาล์ว ไม่มีไม่มีล้างโฟมอยู่ข้างล่างนะฮะบนนี้ไม่มี
ขอดูอีกทีครับขอดูอีกทีเมื่อกี้ไม่เห็นล้างโฟมตรงไหนนะ
ครับ วาล์วนี้ฮะ
อ๋อวาล์วตรงนู้นล้างโฟมใช่ไหม
ครับ
ตอนที่ข้อตัวยู
ห้ามเปิด ครับ เวลาเวลาใช้โฟมนี่เปิดเพียงสามตัว เวลาเลิกใช้โฟมก็ปิดโฟมจากถัง
อืม
ปิดน้ำผสมโฟมนะฮะแล้วไปเปิดวาล์วล้างโฟม
ล้างท่อทางให้หมด
ใช่ครับล้างท่อทางให้หมดก็ดูจนกว่าจะสะอาดนะครับ สวิตช์ต่างๆมาดูสวิตช์พอลงจากรถปั๊บนะฮะคุณมามาเปิด main switch ตัวนี้เนื่องจากว่าเขาเอาไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยไปอยู่ที่ main หน้ารถใช่ไหมฮะ
ครับ
นะฮะพอเราเปิด main หน้ารถมันก็จะจ่ายไฟกระจายไป นะรวมทั้งส่งมาที่นี่แต่ที่แผงนี้ มันไม่ได้ส่งมาให้มันจะต้องผ่านสวิตช์นี้เราก็เลยต้องเปิดวาล์วนี้เอ้ยเปิดสวิตช์นี้เพื่อให้ไฟมันมาโชว์ที่หน้าปัดนี้ นะฮะเพราะฉะนั้นอันดับแรกก็คือตัวนี้
หนึ่งเมนสวิต
นะหนึ่งนะสองสูบน้ำจากถังก่อนที่จะเดินปั๊ม
สูบน้ำจากถัง ครับ
นะฮะสูบน้ำจากถังก่อนเปิดเปิดตัวนี้เลยไม่งั้นแล้วถ้าเราไปเดินปั๊มก่อนเนี่ย มันจะ สูบแห้งนะก็หนึ่งเปิด main switch สองก็สูบน้ำจากถัง สามก็มาเชื่อม พี ที โอ พี ที โอ พี ที โอ สวิตช์ไฟฟ้าปั๊มเนี่ยตัวนี้
เดี๋ยวแสดงสวิตช์พีโอ
สามเชื่อม
on
พี ที โอ on นะฮะ
สาม
นะ พี ที โอ on แล้วก็เร่งแรงดันมาที่ประมาณ สองบาร์กว่า ไม่มากกว่าสองบาร์วะเพราะว่าอันนี้ปั๊มเหมือนกันกับทุกตัวที่ท่านใช้นะฮะปั๊มยี่ห้อเดียวกันคือซีเกอร์ของยุโรปเนี่ยซีเกอร์ระบบสุญญากาศมันจะเป็นลูกสูบแห้งซึ่งลูกสูบแห้งเนี่ยมันจะใช้สปริง
ครับ
ดันให้ลูกสูบมาสัมผัสกับลูกเบี้ยวซึ่งลูกเบี้ยวเนี่ยติดตั้งบนแกนเพลาถ้าเผื่อแรงดันต่ำกว่าสองบาร์ ใช่ไหมฮะ มันก็ สู้แรงดันสปริง ไม่ไหวใช่ไหมฮะ เออสปริง มันก็จะดันถ้าต่ำกว่าสองบาร์นะฮะแรงดันน้ำ เอ่อปกติเราจะต้องให้มันมากกว่าสองบาร์เพื่อเอาชนะแรงดันสปริงถ้าต่ำกว่าสองบาร์สปริงมันชนะมันชนะมันก็ดันให้มาสัมผัสกับลูกเบี้ยวก็ทำงานอยู่ตลอดเวลา
เพิ่มแรงดันขึ้นเท่าไหร่นะเมื่อกี้
นะอันนี้ อันนี้ก็คือข้อเตือนที่ใช้งานทุกครั้งปั๊มนะฮะทุกตัวที่ท่านมีอยู่เนี่ยของรถทุกคันนะ
เริ่มเริ่มใช้เลยครับ
แรงดันอย่าให้ต่ำกว่าสองบาร์
อย่าให้ต่ำกว่าสองบาร์
นะ ใช่ถ้าต่ำกว่าสองบาร์แล้วสุญญากาศมันจะทำงาน
ปัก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 สองบาร์
นะ ใช่ครับฮะอย่าให้ต่ำกว่าสองบาร์นะฮะสองบาร์แล้วมันจะทำงาน ครับ อ่าไม่ต่ำกว่าสองบาร์สองบาร์ครึ่ง ครับ ก็มาดูสวิตช์ สองตัวนี้ทราบนะฮะตัวนี้เร่งคันเร่งไฟฟ้านะครับบวกก็เร่งเบาก็ลบนะครับ อันนี้สูบน้ำจากถังนะฮะสูบน้ำจากถังตัวนี้ อันนี้สูบโฟมจากถังนะฮะเมื่อกี้ผมโทษ เมื่อกี้ผมผมผมบอกสลับไปนะถ้าใช้โฟมมันจะอยู่ร่วมกันสามตัวนี้
ครับสามตัว
ใช่ใช้โฟมนะฮะอยู่ตรงนี้ถ้าใช้น้ำก็
ครับ
นะฮะตัวนี้สูบน้ำจากถังนะครับ อันนี้จะเป็น electro-pneumatic คือใช้ไฟฟ้าไปสั่งลมเออ
อืม
ใช่
อืมอืมอืม
ตัวนี้ส่งน้ำเข้าถังที่ที่ห้ามเปิดนะฮะเวลาใช้ระบบนี้ห้ามเปิดส่งน้ำเข้าถัง เพราะโฟมมันจะเข้าไปเต็มถังเลยเนื่องจากระบบเราเดปั๊มนี่มันจ่ายโฟมออกทุกทิศทางเลย
อ่า วนวนออกไปทั่วทุกทิศทาง
ใช่ครับทั่ว ส่งน้ำเข้าถังนะห้ามเปิด
ห้ามใช้เวลาใช้โฟม
จะเปิดในกรณีที่อีกกรณีหนึ่งก็คือในขณะที่คุณฉีดน้ำที่แรงดัน สิบบาร์หรือกว่าสิบบาร์ก็แล้วแต่นะฮะ หยุดฉีดกระทันหัน ถ้าคุณจะมาเบามากดเบามันอาจจะช้าไป คุณก็นี่เลยส่งน้ำเข้าถังเลย
อ่าวน
วน
วน
อ่าวนน้ำ
วนน้ำในถัง
circulate น้ำนะฮะป้องกันไม่ให้ระบบมันเสียหายนะครับในนี้ก็ใช้ได้สองกรณี
อ่าอ่าอ่า ครับ
กรณีหนึ่งเติมน้ำเข้าเต็มในถังกรณีสองก็ใช้ในกรณีฉุกเฉินเวลาเขาปิดหัวฉีดทันทีอ่าเราก็
ปิดปิดปิดหัวฉีดอ่าอ่า อ่า
ถ้ามัวแต่มากดเร่งอย่างนี้มันจะช้า
อาจารย์ครับกกรณีนี้เราใช้แต่น้ำน้ำยังไม่ใช้โฟมเนี่ยเราก็เปิดได้ตลอดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพื่อเวลาเขาช็อตแบบ
ได้ได้เปิดได้ตลอดเพียงแต่ว่ามันจะสูญเสียแรงดัน
อันนี้ในอาคารเนี่ยครับ อ่าอ่า
มันก็จะสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงมากขึ้นคือแทนที่คุณจะเร่งที่รอบพันสองใช่ไหมถ้าคุณไม่เปิดตัวนี้คุณก็ต้องเร่งไปพันห้าก็กินน้ำมันมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นไม่จำเป็นก็อย่าเปิด
อ่าอ่า ครับ ครับครับครับ แต่แต่ อ่ามันก็ safe กว่าเวลาเขาเขาขึ้นใช้หัวฉีดใช่ไหมครับเพราะเราไม่รู้ว่าเขาเปิดปิดตอนไหน
ใช่ อ่าอ่า ครับอ่า save การใช้งานแต่ไม่ save น้ำมันนะก็เลือกเอา
ครับครับ
เลือกเอาก็แล้วกันนะ
<laughs> เอาความปลอดภัย
อ่ะ อ่ะอันนี้ส่งน้ำขึ้นปืนฉีด
อ่า
ก็อย่างที่บอกนะฮะปืนฉีดนี่อย่าลืมนะครับทุกครั้งหลังใช้งานเนี่ยทุกอย่างที่ออกมาเนี่ยต้องเก็บเข้าที่หมดนะครับปืนฉีดถ้าคุณลืมเก็บแล้วฟาดถังเลยนะถังถังน้ำนี่
ถังแตกเลย
ใช่ ถังมันยังไม่แตกกับปืนมันจะแตก
ปืนนะครับ
ปืนกระบอกชุดหนึ่งหลายแสนนะครับหลายแสนอย่าลืมเก็บทุกอย่างที่เอาออกมานะเก็บเข้าที่เดิมหมดปืนฉีดเก็บนะราวบันไดเก็บอ่าไอ้แพลตฟอร์มชานชาลาข้างหน้าเก็บนะทุกอย่างเก็บหมดนะ
ครับครับ
ที่ท้ายรถก็มีจุดที่ต่อนะฮะ control ได้มี
อ่า
เอาเอาไปต่อท้ายรถสามตำแหน่งสามตำแหน่งที่จะต่อได้นะครับปืนฉีดครับ
อ่า อ่าครับ ครับครับ
ฮะ สามารถฮะมีรีโมทฮะมีรีโมท ตัวนี้ปั๊มแรงดันสูงในกรณีคุณจะใช้แรงดันสูงนะจะใช้แรงดันสูงคุณต้องส่งน้ำออกที่ชุดม้วนสายนี้เท่านั้น นะฮะ
อืม
มันจะไม่ไปที่อื่นมันจะไปแค่เนี่ย
ไปที่สายแดง
อย่างเดียวใช่
แสดงฝั่งนู้น
ใช่ครับเพราะฉะนั้นจะใช้ตัวนี้คุณต้องจ่ายน้ำมาทางนี้นะไม่จ่ายทางอื่นนะครับ
มันต้องสูบน้ำจากถังด้วยใช่ไหมอาจารย์
ครับ สูบน้ำจากถังด้วยถ้าปั๊มแรงดันสูงอันนี้รู้สึกเขาจะต่อไว้สองฟังก์ชันเลยนะฮะ คือฟังก์ชันการทำงานของมันเนี่ยมันจะมีหนึ่งเชื่อมการทำงานของคลัตช์แม่เหล็กไฟฟ้าสองเปิดน้ำจากปั๊มตัวล่างเข้าหามัน นะธรรมดาถ้ารถบางคันก็จะเห็นว่าสองสองอันใช่ไหมฮะใช้สองสวิตช์แต่อันนี้เขาอาจจะรวมการเอาสองฟังก์ชันเนี่ยมาอยู่ในสวิตช์เดียวกดทีเดียวมันทำงานสองอย่างเลย
อ่า และ เขา
ครับ
แรงดันสูงไปเลย
โอเคถ้างั้นก็กด ตัวนี้ตัวเดียวนะฮะ ครับพอมาอันนี้ก็ใช้โฟมอย่างที่เรียนทราบนะฮะชุดผสมโฟม น้ำผสมโฟมนะครับสูบโฟมจากถัง แล้วก็ตั้งเปอร์เซ็นต์โฟมครับ มาเกจพวกนี้ อันนี้จะเป็น compound gauge นะมาตรวัด แรงดันและดูด ในกรณีที่คุณไปจ้ำน้ำจาก ท่อน้ำดับเพลิง
หัวแดง
หรือจากรถน้ำคันอื่นเนี่ยเข้าทางเนี้ย
จากรถ อ่าอ่าอ่ามันส่งเขา
เข้าทางนี้เท่านั้นนะครับเข้าท้ายรถไม่ไม่โชว์นะฮะ
ครับ
เข้าปั๊มเมื่อไหร่นี่เข็มนี่มันจะตกมาทางแดงทันที แสดงให้เรารู้ว่าน้ำที่ส่งให้เราเนี่ยมีแรงดันเท่าไหร่เราจะดูได้จากตรงนี้เลย
อืม
นะน้ำที่ส่งเข้ามาสองลายซ้ายฝานี่นะเหมือนกันนะฮะเข็มมันจะชี้มาทางแดง
มันจะตกไปทางแดงใช่ไหมครับ ครับ ชี้ทางแดง
แต่เมื่อเราที่เราดูดน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติใช้ตัวนี้เข็มมันจะชี้มาทางนี้
อ๋อ
นะฮะเข็มจะชี้มาทางนี้
เออเออเออ
ครับ ส่วนตัวนี้ก็ตามลายฮะของแรงดันสูงนะฮะก็สูงสุด สี่สิบบาร์นะ
อาจารย์
แม็ก
นี่ถ้าถ้าเราเช็คแรงดันดูดแบบแบบแห้งแบบนี้ได้ไหมครับ
ใช้งาน ได้ได้อันนั้นคือการทดสอบดีแล้วฮะที่ถามเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะได้พูดต่อนะฮะเอาแนะนำอันนี้ก่อน อันนี้แรงดันก็เป็นบาร์อีกเหมือนกันนะครับ ของปั๊มตัวล่างนะฮะอันนี้ก็สูงสุดของอันนี้สิบหกบาร์ตัวนี้สี่สิบนะฮะตัวนี้สิบหกครับ
อืม
ตัวนี้วัดรอบชั่วโมงการทำงานนะครับ แล้วก็วัดรอบของปั๊มนะ ถามว่าไอ้ตัวนี้มีประโยชน์อะไรนะฮะ ปกติแล้วรถทั่วๆไปเนี่ยเราจะดูการ maintenance เนี่ยเราจะดูจากเลขไมล์ใช่ไหมฮะ หรือปีหนึ่งแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะฮะแต่รถดับเพลิงเนี่ย บางทีอย่างของเอาผมยกตัวอย่างของกองทัพอากาศเนี่ย
Hour เป็นหลัก
สามสี่เดือนก็ถึงเวลา maintenance แล้วเนื่องจากว่าเรามีการฉีดกันทุกวัน นะฮะเช้ารับเวรก็ลองฉีดดูนะทุกสัปดาห์ก็มีการฝึกเป็นประจำอย่างเงี้ยมันเก็บชั่วโมงการทำงานมันก็จะขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมฮะนี่ถ้าคุณไปถือเลขไมล์เนี่ย
ตายเลย
ปีหนึ่งวิ่งไม่ถึง สองพัน กิโลรถดับเพลิงอ่ะไม่ถึงหรอกไม่ถึงฮะไม่ถึงเพราะนั้น
ไม่ไปแล้ว
ให้ใช้ชั่วโมงการทำงานเนี่ย
เป็นหลัก
เอาชั่วโมงการทำงานคูณด้วยหกสิบครับ เพราะเขาถือค่าเฉลี่ยว่าการใช้งานใช้ปั๊มรอบสูงรอบปานกลางถัวเฉลี่ยแล้วนะฮะใช้ปั๊มอยู่กับที่เนี่ย นะฮะเท่ากับวิ่งรถ
หกสิบไม่หกสิบกิโล
หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นในหนึ่งชั่วโมงการทำงานนี่ก็เหมือนกับเราวิ่งรถไปหกสิบกิโลก็เอาชั่วโมงทำงานคูณด้วยหกสิบ
หกสิบแล้ว ยางไม่ค่อยสึกแต่เครื่องสึกแล้ว
บวกด้วยเลขไมล์ บวกด้วยเลขไมล์นะฮะ คูณด้วยหกสิบแล้วบวกด้วยเลขไมล์
อืม
เราเราก็จะ
ยาง ยางไม่ค่อยสึกแต่เครื่องสึกหมดแล้ว
อ่าอ่าต้องต้องใช้แบบนี้นะฮะรถรถรถดับเพลิง ประเภทนี้นะครับ ก็เอ่อเมื่อกี้นี้ที่ถามเรื่อง จะทดสอบนะ
แรงดันแห้งใช่ไหม
เราอาจจะไม่ ไม่มีเวลาหรือไม่มีอะไรก็ตามนะฮะที่จะไปทดสอบสูบดูว่ามันพร้อมใช้งานหรือไม่เราอาจจะใช้วิธี สูบแห้งทดสอบแห้งเขาเรียก dry test นะฮะ dry test ก็คือคุณเปิดระบายน้ำนะฮะมันจะมีก๊อกระบายน้ำก้นปั๊มนะฮะตรงไหน
อยู่อยู่ฝั่งนู้นครับ
ในฝั่งโน้นอ่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะฮะ เปิดทิ้งให้หมดนะฮะน้ำในปั๊มทิ้งให้หมด ตรวจดูวาล์วทุกตัวปิดหมดนะฮะปิดหมดทุกตัวปิดหมดปิดหมดนะฮะ แล้ว ขึ้นรถเข้า พี ที โอ เหยียบอันนี้เกียร์ เข้า พี ที โอ อันนี้เกียร์ธรรมดาใช่ไหมครับก็ต้องเหยียบคลัตช์เข้า พี ที โอ นะครับ แล้วค่อยๆผ่อนคลัตช์เสร็จแล้วเร่งรอบอยู่ระหว่าง หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย รอบ เป็นเวลาประมาณ สิบห้า วินาที นะฮะ สิบถึงสิบห้า วินาทีดูการตกของเข็มเนี่ยเข็มมันจะตกวืดนะถ้าสิบห้าวินาทีอาจจะตกมาถึง ศูนย์จุดหก นะฮะ ศูนย์จุดหก โอเคคุณปลด พี ที โอ ดับเครื่อง แล้วเฝ้าดู ถ้าจาก ศูนย์จุดหก มันไป ศูนย์จุดห้า เร็วกว่าหนึ่งนาที ต้องตรวจสอบแล้วรั่วมาก รั่วมาก
รั่วยืด
แต่ถ้าหนึ่งนาทีหรือมากกว่าใช้ได้อยู่ในเกณฑ์ใช้งานได้นะครับ
ยังโอเคอยู่
แต่ใหม่ๆอย่างนี้จะไม่ไปไหนเลยห้านาทีสิบนาทีก็ยังอยู่ที่เดิม แสดงว่าเหมือนกับสาววัยรุ่นนะครับฟิตปัง
<laughs>
ระบบยังฟิตปัง
ไม่ เอ่อเดี๋ยวอาจารย์นี้มันนึกว่ามันจะเข้า
ฮะ
พี ที โอ ที่นี่ไหมครับ
ฮะเข้า พี ที โอ ตรงนี้ฮะเข้า พี ที โอ ตัวนี้ ใช้คลัตช์ไฟฟ้าตัวนี้เข้า พี ที โอ ตัวนี้ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกอะว่าถ้าเผื่อไม่มีไอ้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เขามาทำให้มัน matching ใช้ร่วมกันได้เนี่ย เวลาเข้าเนี่ย
มันจะเหนื่อยมาก
กระชาก
มันจะ
แสนสาหัส
กำลังใช้ไอ้ตัวนู้นนะฮะที่พันห้าร้อยรอบแล้วคุณนี่เข้าจึงมาป๊ากดีไม่ดีเฟือง
โป้งเรียบร้อย
แตก
เฟืองแตกใช่
แจ็คพอตแตก
เพราะฉะนั้นก็ โอเคตอนนี้ทำได้ใช้ได้นะฮะเขาแก้ไขดัดแปลงให้มันสามารถใช้ร่วมกันได้ แต่อย่างว่าทำไมเราจะต้องมาเสียเวลาก็มาติดเครื่องเดินปั๊มเปิดน้ำ ก็จำขึ้นไปฉีดขึ้นไปเลยเออไม่ต้องเสีย
ต่อตรงเลยดีกว่า
อืมนี่แหละเหตุผล
เวลาอะไรเลย เพราะเราใช้ได้อยู่แล้ว
ง่ายกว่า
นะ
เพราะส่วนมากก็ต้องร่วมกับเทศบาลอะไรพวกนี้แล้ว
ใช่ใช่
ของเขารถไฟปั๊มอยู่แล้ว
ครับ ครับ
อันนี้กรณีที่ว่า
มีคำถามอะไรเชิญนะ
ถ้าจะใช้คือไอ้เป็นรถของเราอ่ะ มันไม่มีไม่ใช่ปั๊มดับเพลิงอะรถรถบรรทุกน้ำอ่ะ
อ๋อเป็น booster pump
<laughs> อย่างนั้นนะ
รถ
ถ้า
เขา
ปั๊มสามแรงอ่ะ
อย่างนั้นไม่ไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้
นั่นไม่ได้
<laughs> อันนั้นไม่ได้อันนี้ถึงต้องใช้ปั๊มตัวนี้ไง
ต้องไฟปั๊มใช่ต้องไฟปั๊ม
คือบางบางบางทีเข้าไปแล้วมันเจอรถของเทศบาลท้องถิ่นท้องอะไรที่
<laughs>
ครับ
มาเป็นรถ reserve เราไง
ครับใช่
เราก็ต้องเราก็ต้อง
อ่าก็ต้องใช้ตัวนี้
ได้เนาะอย่างนี้เนาะ
อ่าต้องใช้ตัวนี้ถ้าเจอ
คือเอา
ถ้าเผื่อ
แบบนั้นอ่ะ
เข้าท้ายเนี่ยไม่ได้หรอกรถพวกนั้น
ถ้าเผื่อแรงห้าแรงดันก็ไม่พอเนี่ยเราให้เข้าทางนี้
แต่รถหมื่นลิตรเรา
เข้า
ครับครับ
เข้าได้
ดีที่สุดก็คือเข้าถังดีกว่า
ครับ
เพราะถังเนี่ยมันมี สองพัน ลิตรใช่ไหมมันมีสำรองอยู่
มันได้ spare
spare มันจะได้ไม่ไม่
เป็น buffer ใช่ไหม
ถ้า
ไม่
อาจารย์
ถ้าตรง
ได้ต่อต่อเข้านี่ดีกว่าเนาะ
ใช่เข้าทางนี้ดีกว่านะฮะถ้ารถเทศบาลที่แรงดันไม่พอถ้าเข้าทางนี้แล้วมันดูดไม่ทัน
ดูไม่ทันส่งไม่ทัน
มันมันหาไม่ทันไม่ทันใช้ โอเคนะครับเออปั๊มตัวนี้ถ้าในในสเปคเนี่ยมันจะบอกไว้ว่า สี่พัน ลิตรต่อนาทีที่แรงดัน สิบ บาร์นะฮะ แต่ไม่ได้บอกระดับสูบยกนะฮะซึ่งที่ สิบ บาร์ สี่พัน ลิตรเนี่ย มันสูบยก สามเมตรนะ
สามเมตรเองนะ
อืม
แต่ ถ้าคุณใช้น้ำในถังนี่นะฮะ ห้าพัน ลิตรสบาย
ห้าพันลิตร
เพราะว่าถังมันอยู่สูงกว่า
ใช่ทางมันอยู่สูงเราไม่ต้องใช้แรง
ถ้ามันอยู่สูงกว่ามันมีแรง แรง
ครับผม
แรงโน้มถ่วงมันช่วย
ไม่ต้องใช้แรงอะไรเลยใช่ไม่ต้องใช้แรงเลยไม่สูญเสียแรงในการที่จะดูดขึ้นมา ดังนั้นได้ห้าพัน
รถรีรถ reserve ให้ต่อเข้าถังอย่างเดียวเนาะ
ครับ ครับต่อเข้าถังอย่างเดียว มีคำถามอะไรไหมครับระบบนี้ รถน้ำมาอย่างเอ่ย ให้ให้ต่อสายเลยเดินสาย